สวัสดีจ้าพี่จ๋ากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่กับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะ สนใจองค์ไหนยังไงภาพไม่ชัดยังไงนะจ๊ะพี่จ๋า add ไลน์หาแม่ค้าได้เลยนะจ๊ะพี่เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะคะศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะเบอร์โทรกับเบอร์ add ไลน์หนูใช้เบอร์เดียวกันนะจ๊ะพี่มาจ้ะพี่จ๋ามาดูที่องค์แรกนะจ๊ะองค์แรกหนูจะประเดิมได้เป็นกุมารจ้ะพี่จ๋านะคะเป็นกุมารแบบนี้นะคะ พี่ขาตัวสีเขียวอย่างนี้นะคะ พี่วันนี้ได้มาคู่กันสองตัวนะคะ พี่ขานะคะ เป็นน้องเขียวกับน้องแดงนะคะ พี่นะคะรายการนี้แม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะกุมารตัวนี้แม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่นะคะตามสภาพนะคะมีผ้าพันสีอย่างนี้จ้ะพี่นะคะ ได้มาแบบนี้จ้ะพี่จ๋านะคะ สวยงามมากจ้ะพี่จ๋าสำหรับกุมารตัวที่หนึ่งนะคะ พี่นะคะเจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่นะคะเจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าเป็นกุมารตัวที่หนึ่งนะจ๊ะส่วนตัวที่สองจ้ะพี่จ๋าเท่ากันจ้ะพี่จ๋านะคะหนูได้มาคู่กันนะจ๊ะพี่นะคะพี่ๆคนไหนสนใจยังไงนิมนต์คู่ก็ได้นะคะ พี่หรือว่าจะนิมนต์เดี่ยวก็ได้จ้ะพี่นะคะมีผ้าสีมัดเหมือนกันจ้ะพี่จ๋านะนะคะเจ็ดร้อยบาทเท่ากันจ้ะพี่นะคะปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะ พี่พร้อมโอนนะคะ พี่เจ็ดร้อยบาทถ้วนจ้ะสนใจยังไงนิมนต์น้องไปอยู่ด้วยนะคะ พี่ขาทำมาหากินค้าขายรุ่งเรืองรุ่งเรืองนะคะ พี่รวยๆเฮงๆนะจ๊ะพี่นะคะ เป็นกุมารนะคะ พี่นะคะ ตัวที่สองจ้ะพี่จ๋าเจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่ ส่วนรายการนี้นะจ๊ะพี่จ๋ารายการนี้จะเป็นอ่าเขาเรียกว่าหลวงปู่ทิมจ้ะพี่เป็นพระบูชานะคะ พี่นะคะ เป็นพระบูชาหลวงปู่ทิมจ้ะพี่ขาพี่เห็นไหมเขียนว่าหลวงปู่ปู่ทิมวัดละหารไร่นะจ๊ะพี่นะคะ สภาพด้านข้างจะเป็นอย่างนี้นะคะ พี่อันนี้คือสภาพด้านหลังจ้ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่จ๋าองค์นี้นะคะ พี่ส่วนใต้ฐานจะเป็นอย่างนี้จ้ะพี่นะคะใต้ฐานจะเป็นอย่างนี้นะคะ พี่ตามสภาพนะคะ พี่อันนี้หนูมองมาได้เป็นอย่างนี้นะคะ พี่ขานะคะ ตามสภาพพี่จ๋าพี่จ๋านะคะ องค์นี้นะคะ พี่จ๋าขอไว้ที่ สองพันสามร้อย บาทจ้ะ สองพันสามร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่เป็นพระบูชาหลวงปู่ทิมนะจ๊ะหน้ากว้างจะอยู่ที่ประมาณแป๊บนึงจ้ะพี่วัดให้ก่อนหน้ากว้างจะอยู่ที่ประมาณสี่นิ้วกว่าๆนะคะ พี่หรือว่าสี่นิ้วครึ่งนะคะ พี่ประมาณนั้นนะคะ พี่นะคะ จะอยู่ที่ประมาณสี่นิ้วครึ่งนะคะ พี่ขาส่วนความยาวนะจ๊ะพี่ ความยาวอยู่ที่ประมาณหกกว่าๆจ้ะพี่นะคะ ประมาณหกกว่าๆนะคะ พี่นะคะ อันนี้แม่ค้าให้ดูคร่าวๆนะคะ พี่นะคะ สนใจยังไงภาพไม่ชัดพี่ add ไลน์หาแม่ค้าได้จ้ะพี่จ๋านะคะ ความกว้างนะคะ พี่อยู่ที่สี่กว่าๆค่ะ พี่ส่วนความสูงจะพี่อยู่ที่หกกว่าๆจ้ะพี่นะคะสวยงามมากจ้ะพี่จ๋านะคะ ได้มาสภาพนี้ค่ะพี่ขาขอไว้ที่ สองพันสามร้อย บาทจ้ะพี่นะคะใต้ฐานจะเป็นอย่างนี้จ้ะพี่นะคะ พี่ๆคนไหนค่ะพระบูชาหลวงปู่ทิมนะคะ พี่ add ไลน์หาหนูนะจ๊ะพี่ศูนย์ แปด สี่จ้ะ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะจ๊ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่จ๋าองค์นี้นะคะ พี่นะคะเขียนว่าหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จ้ะพี่จ๋านะคะ สองพันสามร้อย บาทจ้ะพี่ สองพันสามร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะส่วนอันนี้จ้ะพี่เป็นช่อจ้ะช่อหลวงพ่อเงินกุวัดท่ามะไฟจ้ะพี่จ๋า ในช่อจะมีอยู่เก้าองค์นะจ๊ะพี่นะคะ เป็นช่อพ่อเงินกู่วัดท่ามะไฟช่อนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทจ้ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่นะคะ เป็นช่อพ่อเงินนะคะพี่กู่วัดท่ามะไฟนะจ๊ะพี่จ๋านะคะ หนึ่งพันหกร้อย บาทจ้ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่นะคะ ตามสภาพนะคะพี่นะคะได้มาแบบนี้จ้ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่นะคะเก่าๆสวยๆนะคะพี่ขานะคะ หนึ่งพันหกร้อย บาทจ้ะ ส่วนรายการนี้จ้ะพี่ เป็นอะไรนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาอันนี้ก่อน อันนี้จ้ะพี่เป็นเขาเรียกว่าคันช่องจ้ะพี่นะคะคันช่องหลวงพ่อเดิมนะคะพี่นะคะรายการนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะนะคะมีปลาสองตัวมีตะกรุดนะคะพี่นะคะตะกรุดสามดอกจ้ะพี่นะคะ รายการนี้แม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่ตามสภาพนะคะพี่ได้มาสภาพนี้นะจ๊ะ ส่วนอันนี้จ้ะพี่จะเป็นเหรียญจ้ะปู่เอี่ยมวัดหนังจ้ะพี่ เป็นเหรียญปู่เอี่ยมวัดหนังนะคะพี่จ๋านะคะ อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะนะคะ พร้อมถุงซิปอย่างนี้จ้ะพี่นะคะหกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนรายการนี้ค่ะพี่ขาเป็นของหลวงปู่ทิมจ้ะพี่ เป็นเหรียญปู่ทิมนะจ๊ะ ได้พร้อมถุงซิปแต่พี่นะคะเป็นเจริญพรนะคะพี่นะคะรายการนี้หกร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่จ๋านะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะพี่ตามสภาพนะคะพี่ถุงซิปก็อาจจะ เบอร์เบอร์หน่อยนะคะพี่มองไม่ค่อยเห็นนะจ๊ะพี่นะคะรายการนี้จะพี่จ๋าหกร้อยบาทจ้ะพี่นะคะเป็นเหรียญปู่ทิมนะคะพี่รุ่นเจริญพรนะคะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นเบี้ยแก้จ้ะพี่เก่าๆจ้ะพี่จ๋ารายการนี้เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ เป็นเบี้ยแก้เก่าๆสวยๆนะคะพี่ตามภาพเลยนะคะพี่ขาเจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ อันจะเป็นลิงจับหลักจ้ะพี่จ๋ารายการนี้เจ็ดร้อยบาทเช่นกันจ้ะนะคะ มีรอยจานไหม มีแต่เห็นไม่ค่อยชัดนะคะพี่นะคะ เป็นลิงจับหลักค่ะไม่ทราบหลวงพ่อจะพี่ได้มาสภาพนี้จะพี่จ๋ารายการนี้นะคะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจะพี่จ๋าสำหรับลิงจับหลักจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นหลวงพ่อป่านจะพี่จ๋ารายการนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทจ้ะ หนึ่งพันสามร้อย บาทมีรอยจานนะคะอันนี้ไม่ใช่งานนะคะพี่ ไม่ใช่งานนะคะพี่ขานะคะตามสภาพนะคะพี่ได้มาสภาพนี้นะจ๊ะ หนึ่งพันสามร้อย บาทจ้ะพี่นะคะ หนึ่งพันสามร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าเป็นเสือหลวงพ่อป่านนะคะพี่นะคะ หนึ่งพันสามร้อย บาทจ้า อันจะเป็นรูปเหมือนหลวงปู่ทิมจ้ะพี่เป็นไม้แกะนะคะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ ต่อโค้ดเลขสามจ้ะพี่เห็นไหม เป็นไม้แกะรูปเหมือนปู่ทิมจ้ะพี่รายการนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ กอกๆนะคะเห็นไหมเขียนว่าหลวงปู่ทิมนะคะพี่แล้วก็ต่อโค้ดเลขสามนะคะพี่นะคะรายการนี้เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่นะคะเจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะส่วนอันนี้จะพี่จ๋าเป็นกล่องจ้ะพี่จ๋าเขียนว่าหลวงปู่ทวดนะคะพี่นะคะ วัด อะไรเนี่ย วัดพระโคปะ ตามสภาพนะคะพี่จังหวัดสงขลานะคะพี่รายการนี้หกร้อยบาทจ้ะพี่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่พร้อมกล่องอย่างนี้นะคะพี่เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านกล่องไม้ขีดนะจ๊ะพี่นะคะ ตามสภาพจ้ะพี่จ๋านะคะพร้อมกล่องอย่างนี้นะคะพี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่ม ห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าส่วนอันนี้จ้ะพี่จ๋าจะเป็นจิ้งจกสองหางจ้ะพี่นะคะ เป็นจิ้งจกสองหางนะคะพี่ด้านในจะมีน้ำมันนะจ๊ะพี่นะคะหัวเดียวสองหางนะคะพี่มีห่วงให้ด้วยจ้ะราคานี้เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่จ๋านะคะ เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าเป็นจิ้งจกสองหางนะคะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะส่วนอันนี้จ้ะพี่จ๋าอันนี้จ้ะพี่จ๋าจะเป็นกล่องนะคะพี่หลวงพ่อกลวยนะคะพี่นะคะเป็นกล่องกำมะหยี่สีเหลืองเปิดมาด้านในจะเป็นอย่างนี้จ้ะพี่รายการนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทจ้ะ มีสมเด็จปกโพนะคะพี่ขานะคะหนึ่งองค์สององค์สามองค์สี่องค์จ้ะพี่จ๋าเป็นหลวงพ่อกลวยนะคะพี่จังหวัดชัยนาทนะจ๊ะพี่จ๋านะคะตามสภาพนะคะพี่ด้านหลังจะเป็นพระแม่ธรณีทุกองค์นะจ๊ะพี่นะคะ จะเป็นพระแม่ธรณีทุกองค์นะคะพี่ขานะคะสนใจยังไงภาพไม่ชัดพี่อะไรหาหนูนะจ๊ะพี่จ๋าอันนี้ให้ดูคร่าวๆนะคะพี่นะคะ นะคะพี่ขอไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทจ้ะพี่จ๋าพร้อมกล่องอย่างนี้นะคะพี่นะคะเป็นกล่องกำมะหยี่สีเหลืองนะจ๊ะพี่จ๋านะคะตามสภาพนะคะพี่ส่วนตัวเองแม่ค้าก็ได้มาสภาพนี้นะคะพี่นะคะหนูเองก็ไม่กล้าดึงพระออกบ่อยๆนะคะพี่ค่ะกลัวจะ อ่า ชำรุดนะคะพี่คุณลูกค้าเข้าใจแม่ค้าด้วยนะคะพี่นะคะ หนึ่งพันสองร้อย บาทจ้ะพี่นะคะ เขียนว่าพระสมเด็จนะคะพี่นะคะปกโพจ้ะพี่จ๋านะหลวงพ่อกลวยนะคะพี่วัดโคสีตารามจ้ะพี่จ๋านะคะจังหวัดชัยนาทนะคะพี่ขานะคะเป็นกล่องนี้นะคะพี่ขอไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทจ้ะ หนึ่งพันสองร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่ตามสภาพนะคะพี่นะคะ พร้อมกล่องกำมะหยี่สีเหลืองอย่างนี้นะคะพี่สวยๆอย่างนี้นะคะพี่ขาตามสภาพนะคะพี่ขานะคะ หนึ่งพันสองร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋า อุ้ย แป๊บนึงนะจ๊ะเดี๋ยวมาดูองค์เล็กๆกันต่อจ้ะพี่จ๋าอันนี้จะเป็นมีดจ้ะพี่จะเป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ไม่ใช่ด้ามงานะคะพี่เป็นมีดสาลิกาหลวงพ่อเดิมนะคะพี่เล่มนี้หนูขอไว้ที่แปดร้อยบาทจ้ะ เป็นมีดสาลิกาพ่อเดิมนะคะพี่ไม่ใช่งานะคะพี่จ๋าไม่ใช่งาจ้ะพี่จ๋าเล่มนี้แปดร้อยบาทจ้ะแปดร้อยบาทความอ่าปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทความยาวจ้ะพี่จ๋าความยาวนะคะพี่รวมทั้งปลอกทั้งด้ามอยู่ที่ประมาณสามนิ้วกว่าๆจ้ะพี่นะคะสามนิ้วนิดๆนะจ๊ะพี่จ๋านะคะขอไว้ที่แปดร้อยบาทจ้ะ อันนี้เป็นตะกรุดหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่เขาบอกว่าเป็นของหลวงปู่โต๊ะค่ะพี่รายการนี้หกร้อยบาทจ้ะเนี่ยค่ะ หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้อันจะเป็นเม็ดข้าวเม่าจ้ะพี่นะคะ องค์เล็กองค์จิ๋วนะคะพี่นะคะเม็ดข้าวเม่านี้นะคะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ รูปหล่อโบราณไม่ทราบที่จะพี่จ๋าองค์เล็กองค์จิ๋วนะคะพี่มองยากนิดนึงนะคะภาพไม่ชัด add ไลน์จะพี่ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะ รูปหล่อเก่าโบราณไม่ทราบที่จ้ะเบอร์โทรกับเบอร์ add ไลน์ใช้เบอร์เดียวกันนะคะพี่อันนี้เป็นเสือหรือเปล่าคะพี่ไม่ทราบที่เหมือนกันนะคะพี่ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะนะคะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่อาจจะเป็นรูปหล่อหลวงปู่ทิมนะคะพี่ขานะคะรายการนี้ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ ใต้ฐานจะเป็นสีทองจะมีอ่า เป็นยันหลวงปู่ทิมนะคะพี่น่าเห็นไหมนะคะพี่นะคะ รายการนี้ห้าร้อยบาทจ้ะพี่ปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะรูปหล่อปู่ทิมจ้าอันนี้ไม่ทราบที่จ้ะนะคะ ไม่แน่ใจว่าใช้วัดหรือเปล่านะคะพี่พูดผิดยังไงต้องขออภัยนะคะพี่นะคะ รายการนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่จ๋าปลายทางห้าสิบบาทจ้า ส่วนองค์นี้จะพี่จะเป็นพระชัยจ้ะพี่นะคะไม่ใช่ค่ะพี่พระง่างจ้ะพี่ขอโทษจ้ะ เป็นพระง่างตาแดงๆนะคะพี่รายการนี้นะคะพี่ตามสภาพนะคะพี่รายการนี้เจ็ดร้อยบาทจ้ะ เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าสำหรับพระง่างตาแดงจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นอ่าหลวงพ่อกลัวจ้ะด้านหลังฝังตะกรุดสามดอกจ้ะพี่เจ็ดขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ ฝังตะกรุดสามดอกนะคะพี่ด้านหน้าจะเป็นภาพหลวงพ่อกลวยห้าร้อยบาทจ้ะ อันนี้เขาเรียกสมเด็จพิมพ์ขนมเปี๊ยะไหมจ้ะพี่ใช่เขาเรียกสมเด็จพิมพ์ขนมเปี๊ยะไหมแป๊บนึงจ้ะพี่ ปรับหนูขอปรับกล้องลงแป๊บนึงนะจ๊ะ นี่จ้ะพี่ ใช่สมเด็จพิมพ์ขนมเปี๊ยะไหมจ๊ะพี่นะคะรายการนี้ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าเป็นสมเด็จพิมพ์ขนมเปี๊ยะนะจ๊ะส่วนอันนี้จะพี่สมเด็จองค์ที่หนึ่งจ้ะพี่จ๋าห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ ตามสภาพนะคะพี่พระหมอมาได้ก็จะเป็นอย่างนี้จ้ะพี่จ๋านะคะ สมเด็จองค์ที่สองจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ สมเด็จองค์ที่สามจ้ะพี่จ๋าห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่นะจ๊ะ เก่าๆสวยๆนะจ๊ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะสมเด็จองค์ที่สามจ้ะ หลวงปู่ทิมจากขุนแผนจ้ะพี่ด้านหลังจะเป็นเหรียญปู่ทิมนะจ๊ะด้านหลังจะเป็นเหรียญปู่ทิมอย่างนี้จ้ะพี่ขุนแผนปู่ทิมห้าร้อยบาทจ้ะอันนี้จะเป็นภาพหลวงพ่อทาบด้านหลังจะเป็นสีผึ้งจ้ะพี่หกร้อยบาทจ้ะ เก่าๆจ้ะพี่จ๋านะคะหกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะรูปหล่อเก่าโบราณไม่ทราบที่จ้ะพี่จ๋าอันนี้ห้าร้อยบาทพอจ้ะ มาในกรอบพลาสติกไม่ทราบที่จะห้าร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าเหรียญกลมพ่อกลวยจ้ะพี่รายการนี้หกร้อยบาทพอจ้ะนะคะ มาในกรอบอย่างนี้จ้ะพี่ได้มาพร้อมกรอบนะคะพี่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นสมเด็จหยกจ้ะพี่จ๋าแปดร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ เก่าๆสวยๆค่ะพี่เป็นสมเด็จหยกนะคะพี่แปดร้อยบาทจ้ะ เหรียญพระครูคณารักษ์พิบูลจ้ะพี่จ๋าเริ่มพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังหกร้อยบาทจ้ะนะคะ เก่าๆสวยๆนะคะพี่หกร้อยบาทจ้ะพี่เหรียญปู่ไข่วัดเชิงเลนจ้ะพี่จ๋าหกร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่พลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังนะจ๊ะตามสภาพจ้ะพี่จ๋าหกร้อยบาทจ้ะพี่อันจะเป็นเหรียญปู่ทิมจ้ะพี่จ๋ารายการนี้ห้าร้อยบาทจ้ะพี่จ๋านะคะ ด้านหลังจะเป็นยันปู่ทิมนะคะพี่ตามสภาพนะคะพี่ห้าร้อยบาทจ้าเหรียญพ่อกันค่ะพี่เนื้อกระไหลทองจ้ะพี่จ๋าหกร้อยบาทจ้ะ หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะเป็นเหรียญหลวงพ่อกันเนื้อกระไหลทองจ้ะอันจะเป็นงบน้ำอ้อยจ้ะพี่จ๋าห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ เก่าๆสวยๆจ้ะพี่งบน้ำอ้อยห้าร้อยบาทจ้ะปิดตาหลังแบบจ้ะพี่เป็นเนื้อโลหะนะคะพี่ตามสภาพนะคะพี่จ๋านะคะ ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ยี่ห้าศตวรรษจ้ะพี่ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่จ๋านะคะ ตามสภาพนะคะพี่ได้มาสภาพนี้จ้ะพี่จ๋านะคะ ยี่ห้าศตวรรษจ้ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ รูปหล่อเก่าโบราณไม่ทราบที่จ้ะพี่จ๋านะคะ ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ ปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่นะคะรูปหล่อเก่าไม่ทราบที่จ้ะ รูปหล่อหลวงพ่อพรหมก้นระฆังนะคะพี่นะคะใต้ฐานจะเป็นรูประฆังนะคะพี่ราคานี้ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้จะเป็นรูปหล่อโบราณไม่ ไม่ทราบที่จ้ะพี่ได้มาแบบนี้จ้ะพี่นะคะ หนูเหมามาเป็นแบบนี้นะคะพี่ด้านหลังเหมือนเป็นยันนะคะพี่ไม่ทราบว่าที่ไหนนะคะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าองค์นี้จะเป็นรูปหล่อโบราณหลวงปู่โต๊ะจ้ะพี่นะคะ รายการนี้ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ รูปหล่อโบราณหลวงพ่อหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะปิดตายันยุ่งจ้ะพี่เนื้อเมกะพัดจ้ะพี่จ๋าห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่เป็นปิดตายันยุ่งจ้ะพระรอดจ้ะพี่จ๋ารายการนี้ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ เป็นพระรอดละโวนะคะพี่ตามสภาพนะคะห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะปิดตาฝังตะกรุดจ้ะพี่ไม่ทราบที่นะคะพี่ทั้งหน้าทั้งหลังนะคะรายการนี้ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่จ๋าปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะเป็นพระกิ่งเก่าจ้ะพี่จ๋าไม่รู้ที่จ้ะพี่นะคะห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ เป็นพระกิ่งเก่าๆนะคะพี่ไม่ทราบที่นะจ๊ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะหลวงพ่อทวดเนื้อว่านจ้ะพี่จ๋าห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ นะคะพี่ เก่าๆสวยๆจ้ะพี่จ๋าห้าร้อยบาทจ้ะพี่คุณแผนค่ะพี่กากุวัดใหญ่ชัยมงคลจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่จ๋านะคะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่คุณแผนกุวัดใหญ่ชัยมงคลจ้ะ ชินราชจ้ะพี่จ๋าห้าร้อยบาทจ้ะพี่ปลายทางห้าสิบบาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ เป็นพระพุทธชินราชนะคะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ อี พี นี้ก็มีแค่นี้นะคะพี่สนใจองค์ไหนยังไงภาพไม่ชัดยังไงพี่ add ไลน์หาหนูได้เลยนะคะพี่ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะฝากพี่ๆกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะและขอบคุณคุณลูกค้าที่คอย support ที่คอยอุดหนุนแม่ค้านะคะพี่ อี พี นี้ก็มีแค่นี้ค่ะพี่สวัสดีค่ะ